สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเอ่อเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับเอ่อช่างโต้งนะครับจะมีเอ่อวิธีการนะฮะเอ่อที่เรามาจะตรวจเช็คนะฮะว่าเอ่อลำโพง Marshall เครื่องเครื่องหนึ่งนะอย่างตัวนี้ เค ทู เนี่ยนะครับเอ่อกรณีที่เขาเปิดไม่ติดเลยนะครับ เงียบตัวนี้นะครับเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ คือเรามาแบบเนี่ยมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราไม่รู้อะไรเลยนะฮะวิธีการตรวจเช็คนะนะครับ ก็จะเป็น step step เนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าวิธีการตรวจเช็คของผมเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ ว่าจะต้องเสียตรงไหนอะไรอย่างนี้เนาะเพียงแต่เป็นการตรวจสอบคร่าวๆนะครับนะฮะแล้วส่วนเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าอุปกรณ์ตัวไหนมันเสียนะครับเนาะนะฮะเบื้องต้นนะฮะตอนนี้เราให้เอ่อเราลองเปิดดูก่อนเนาะมันนิ่งเลยนะนิ่งไม่หือไม่อือไม่อะไรเลย ไม่ติดไม่อะไรเลยนะครับ <coughs> โอเคครั้งที่หนึ่งเนาะลองเปิดดูลองชาร์จดูนะครับ เข้าไหมอะไรไหมนะครับ เสียบสายชาร์จเข้าไหมนะฮะนี่นะฮะเสียบโอเคนะฮะเสียบก็ไม่เข้านะครับ เสียบสายชาร์จก็ไม่เข้า เปิดก็ไม่ติดโอเค ต่อไปเราก็ไปลองไอ้ลองแกะดูก่อนนะฮะก็อย่างที่เห็นนะเนาะเขาก็จะมีน็อตนะครับ ก็ใช้ไขควงอะไรก็ได้ไขควงแฉกนะครับทำไปเลยโอเคนะครับ หลังจากที่เราแกะอันนี้ผมเหงื่อ <laughs> ร้อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเช็ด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  <laughs> วิธีแกะเนาะแล้วแต่วิธีแล้วแต่สูตรนะ แต่ผมจะไม่งัดนะ เพราะผมกลัวบางทีนี่ถ้าเป็นอันนี้มันเป็นงานซ่อมของลูกค้าไงผมก็กลัวเครื่องลูกค้าจะเป็นรอย ผมจะไม่งัดนะ ผมก็จะใช้นิ้วนี่เนี่ยนิ้ว นิ้วอะไรก็ได้เนาะสอดๆไปนะฮะแล้วก็ดึงโยกโยกเนี่ยขึ้นมาละนะฮะมันจะมีบางตัวแบบแน่นมาก แน่นแบบเวอร์วังมาก อันนี้ก็ต้องหาวิธีเอาเนาะแต่ผมพยายามจะไม่งัดนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้ตัวมันมีรอยตำหนิอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะฮะจากนั้นเราก็เปิดว่าดูข้างใน อย่างตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเบื้องต้นเนี่ยดูก่อนมีรอยโดนน้ำไหมนะครับ หนูกัดไหมถ้าหนูกัดมันก็จะมีรอยขี้นงขี้หนูนะครับ มีแมลงทรงแมลงสาบมีอะไรเข้าไปไหมนะฮะโดนถ้าโดนความชื้นมันก็จะมีรอยคราบสีขาวๆแบบมีรอยช็อตอะไรอย่างนี้นะครับอีกอันนึงก็คือแบบมีการระเบิดไหมมีมีการแบบช็อตไหม้ไหมนะฮะอย่างสมมติว่าถ้าเกิด power supply มันระเบิดเนี่ยมันจะมีรอยไหม้ดำนะครับที่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นไกด์นะครับ guideline ให้เราเอ่อสรุปได้ว่าเราจะซ่อมตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับจากนั้นนะฮะแล้วพอเราดูสภาพโดยรวมแล้วนะครับ มันอย่างตัวเนี้ยมันช่างใหม่ <laughs> มันช่างไม่แบบมีช่างแบบว่าไม่มีตำหนิให้เราเห็นเลยนะฮะไม่มีอะไรให้เราแบบตรวจสอบได้เลยว่าควรจะดูตรงไหนนะฮะต่อไปนะฮะขั้นต่อไปนะครับ ก็ให้เราดูแบตเตอรี่ก่อนเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเช็คแบตเตอรี่เราก็ใช้โวลต์มิเตอร์เนาะใช้มิเตอร์นะครับ ใช้ตัวโวลต์มิเตอร์กระแสตรงนะครับ ดี ซี โวลต์นะฮะเอ่อลองเช็คดูนะครับ มีไฟไหม โอ้ อันนี้แบตเป็นศูนย์เลยนะครับ แบตเป็นศูนย์เลยนะ นะครับ ปกติแล้วแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าแบตเป็นศูนย์อย่างเงี้ยก็มี สอง อย่างก็คืออันหนึ่งคือแบตเสียนะครับ อันที่สองคือเมนบอร์ดช็อตนะครับ ก็คือถ้าแบตเสียเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์โวลต์เหมือนกันนะครับ อันที่สองคือแบตเอ่อเมนบอร์ดช็อต ถ้าเมนบอร์ดช็อตเนี่ยมันจะช็อตอ่อนๆ มันจะกินไฟ มันจะกินกระแสนะครับ จะทำให้แบตเตอรี่เหลือศูนย์เหมือนกัน อันนี้ต้องลองเช็คดูนะครับ ถ้ามีแบตอยู่แล้วเนี่ยเอามาลองได้ แต่ถ้าไปซื้อแบตมาลองเนี่ย อืม มันก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยเราก็ซื้อแบตมาฟรีนะนะฮะ แต่ถ้าเป็นช่างที่เขาซ่อมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบตเอาไว้ test ให้อะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ต่อไป ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่มีไฟละนะครับ ต่อไปอันที่สองให้เราดู power supply อันนี้ power supply นี่คือดูนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันตรายค่อนอันตรายนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีไฟนะครับเอ่อสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เวลาเรา test อะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังนะนะครับ ตัวนี้ อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ ต้องเอาเอ่อถ้าเป็นไปได้ตรงจุดเนี้ยให้เป็นเอ่อเป็นช่างหรือผู้เชี่ยวชาญเนาะนะฮะ ตรงนี้มีไฟนะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ เดี๋ยวผมลองจิ้มให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าไฟมาไหมนะครับ ไฟต้องระวังตรงนี้ ผมก็กลัวเหมือนกัน โอเคนะครับตอนนี้มีไฟเข้ามา สองร้อยยี่สิบหก โวลต์นะครับ นี่นะฮะ นี่ปรับเป็นเอ่อโวลต์นะฮะ วัดโวลต์กระแสสลับนะ ต่อไป โอเคเนาะ เมื่อกี้หลังจากที่เราวัดโวลต์ไปแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะฮะ ให้เราปรับมิเตอร์เป็นเอ่อ ดี ซี โวลต์นะ นะฮะ วัดกระแสตรงนะฮะ นะฮะ แล้วลองดูว่าเอ่อตัวเอ่อตัวเนี้ย ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ตัว switching เนี่ยตัวนี้นะ ตัวหม้อแปลงนี้นะ จะเรียกแล้วแต่จะเรียกอะไรก็ได้เนาะนะฮะ เอ่อ ยังมียังจ่ายไฟมาอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดให้นะครับ โอเค สิบเจ็ด โวลต์ โอเคนะครับ ตอนนี้คือ power supply เราโอเคนะครับ สภาพโดยรวมสายพงสายแพรไม่มีขาดนะนะครับ ไม่มีขาด อย่างตัวเนี้ยก็คือ มันก็จะมีแบตเตอรี่นะครับที่มันหมดนะครับเนาะ ถ้าเราแบตใหม่มาใส่เนี่ยมันอาจจะเปิดติดนะฮะ แต่ถ้าถ้ากรณีถ้าแบบเออเมนบอร์ดมันช็อตอยู่เนี่ย มันก็จะเปิดติดไปสักพักหนึ่งนะฮะ แล้วพอมันแบตหมดมันก็จะดับใหม่นะฮะ อาการนี้นะ หรือว่าถ้ากรณีถ้าแบตเสียเลยแล้วก็เอ่อเปลี่ยนแบตมันก็จบเลยเนาะ คือมันสังเกตว่าผมจะพูดแบบว่าเหมือนเป็นเงื่อนไขการตัดสินใจตลอดเวลานะครับ เพราะว่าการซ่อมเนี่ยมันไม่ใช่การเอ่อตรวจเช็คแล้วก็ใช่เลยนะฮะ มันตัวคือการตรวจเช็คแล้วก็เอ่อทดลองนะฮะ แล้วก็สรุปนะครับ ลอง test ดูถ้ามันได้ก็คือได้นะครับมันไม่ได้ก็เราก็สรุปว่ามันไม่ใช่จุดนี้อะไรอย่างนี้นะครับนะฮะต่อไปดูสายแพรตอนนี้นะผมถอดปลั๊กนี่ก่อนเพราะว่าอันตรายอยู่ อันนี้คือที่เราเห็นก็คือสภาพโดยรวมไม่มีอะไรเลยนะนะครับสวยๆใสๆเพียงแต่มีอย่างเดียวคือแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่เอ่อตัวเนี้ย นะฮะไม่มีไฟเนาะนะครับโอเคนะฮะก็ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ผมอาจจะหาแบตเตอรี่มาลองแล้วก็ลอง test ดูว่าเออมันเปิดทิ้งไว้แล้วมันมีอาการอะไรไหมมันดับไหมมันอะไรไหมเนาะนะฮะเดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะฮะก็เนี่ยฮะสรุปได้นะครับวิธีการตรวจเช็คประมาณนี้นะครับนะส่วนเรื่องที่เราจะเอาอะไรมาเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์เอาเองนะครับว่าเออตรงจุดไหนมันเสียมันอะไรถ้ามันมีรอยหนูกัดอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับตาม step ไปเลยนะนะฮะแต่เงื่อนไขคือพยายามวิเคราะห์ให้วงมันแคบแล้วเราถึงจะ ค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าเรายังวิเคราะห์กว้างอยู่เนี่ยเราจะซื้ออุปกรณ์มาเยอะมากเลยแล้วสุดท้ายก็ ไม่จบนะครับก็กลายเป็นว่าไอ้ของที่เราซื้อมาอย่างแบต แบตเราก็ซื้อมาสายแพรเราก็ซื้อมา อันนู้นเราก็ซื้อ power supply เราก็ซื้อมาสุดท้ายไม่จบนะครับกลายเป็นว่าคือเสียเงินซื้อมาฟรีๆนะครับถ้าเราดูเบื้องต้นแล้วมันไม่มีรอยไม่มีอะไรนะถ้ามันเกินเมืองจริงก็ส่งให้ช่างหาช่างแถวบ้านนะครับเนาะเอ่อที่อยู่ใกล้ๆนะครับเนาะลองหาดูก่อนนะฮะถ้ามีก็ ลองให้เขาลองปรึกษาเขาดูนะครับแต่ถ้า กรณีช่างแถวบ้านไม่มีหาไม่ได้จริงๆไม่รู้จะไปที่ไหนก็ทักมานะครับที่ เฟสบุ๊ค ช่างโต้งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะนะฮะก็พยายามแบ่งปันเท่าที่ผมบอกได้นะนะฮะหวังว่าช่างอาชีพช่างคงไม่ดราม่านะคือผมพยายามบอกเข้ากลางๆนะครับไม่ได้บอกแบบลึกมากเนาะก็เผื่อไว้ให้ช่างบ้างเนาะโอเคนะครับคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับสำหรับผมแค่นี้ก่อนนะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับ